คันนี้ถือว่าการใช้งานมาค่อนข้างจะน้อยเลยนะครับเพราะว่าแม็กไลเนอร์เนี่ยยังสวยมากครับไม่มีรอยถลอกอะไรเลยนะครับนี่ครับ ไม่มีขีดข่วนเจ้าของนี่ส่วนใหญ่จะจอดอย่างเดียวครับคันนี้ สวัสดีครับผมวิทยาจากเต็นท์รถบ้านคุณวิทยานะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับซึ่งสภาพนี่ สวยมากครับเป็นรถปีเก่าครับตัวแรกครับแต่สภาพนี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับสวยทั้งภายนอกภายในครับสีเดิมทั้งคันนะครับ เดี๋ยวสภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูครับว่าคันนี้จะสวยขนาดไหนนะครับไป ครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็เป็นรถที่เราเพิ่งจะซื้อเข้ามานะครับซื้อจากเจ้าของโดยรวมก็สภาพแบบนี้เลยครับสภาพถือว่าสวยมากครับยังไม่ทำเก็บงานอะไรทั้งสิ้นเลยครับยังไม่ล้างเลยครับคันนี้นะครับก็จะเป็น Isuzu D-Max ปี 2006 นะครับ เป็นเครื่อง 2.5 Common Rail แล้วนะครับไฟข้าวหลามนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลยครับเจ้าของนี่ไม่เคยชนไม่เคย มีอุบัติเหตุอะไรนะครับแล้ววิ่งน้อยครับวิ่งเพียงแค่ 110,000 กิโลเมตรแท้ๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพภายนอกภายในกันครับว่าคันนี้จะมีชนตรงไหนมาบ้างหรือเก็บงานอะไรมาบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ ไปเลยครับไปดู รอบคันคันนี้ครับว่าจะเป็นไงดูที่ฝากระโปรงกันเลยครับนี่ครับ ฝากระโปรงสวยใสบางๆเลยนะครับ กระจังหน้านี่ครับโครเมียมนะครับกันชนไม่มีร่องรอยมีรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะครับมีสปอตไลท์ให้แล้วนะครับรุ่นนี้ตัวท็อปครับไฟก็ออกจะยังไม่ใสมากครับเดี๋ยวทางเราจะขัดให้เงาแวบให้เลยนะครับเพราะรถคันนี้เพิ่งจะเข้ามาครับยังไม่ทำอะไรเลยนะครับนี่ครับ ไฟสวยๆนะครับสปอตไลท์สวยๆนะครับก็จะมีร่องรอย จากหินกระเทาะบ้างเล็กน้อยนะครับมาดูแก้มซ้ายกัน แก้มซ้ายนี่บางๆสวยๆใสๆครับมาคู่กับล้อแม็กนะครับขอบ15นะครับเดิมๆจากโรงงาน ไฟเลี้ยวนี่ครับที่กระจกมองข้างมีให้ครบนะครับ นี่ครับ ประตูนะครับสวยๆเดิมๆครับโลโก้ SLX ยังอยู่นะครับมาพร้อมกันสาดให้เรียบร้อยนะครับ หลังคานี่ก็บางๆเดิมๆนะครับดูหลังคาครับบางๆครับหลังคาไม่เคยทำสีนะครับเดิมๆนะครับ นี่ครับดูแคปฝั่งซ้ายบางๆสวยๆใสๆนะครับ มีคอกมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคอกนี้ถ้าไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับแกะน็อตไม่กี่ตัวครับ6ตัว มาดูนี่ครับ กระบะสวยๆเดิมๆบางๆนะครับจะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวทางเราเก็บงานให้ครับไม่ต้องห่วงครับไฟท้ายสวยๆใสๆครับนี่ครับมาดูแบ็คไลเนอร์ คันนี้ถือว่าการใช้งานมาค่อนข้างจะน้อยเลยนะครับเพราะว่าแม็กไลเนอร์เนี่ยยังสวยมากครับไม่มีรอยถลอกอะไรเลยนะครับนี่ครับ ไม่มีขีดข่วนเจ้าของนี่ส่วนใหญ่จะจอดอย่างเดียวครับคันนี้ บรรทุกก็ไม่ค่อยบรรทุกอะไรเท่าไหร่นะครับ นี่ครับฝาท้าย สวยๆครับมาพร้อมกันชนให้เรียบร้อยครับ 2.5 เดี๋ยวทางเราจะขัดสีให้ใหม่รอบคันเลยครับรับรองสวยดีเยอะครับ ไฟท้ายเดิมๆบางๆครับ กระบะบางๆสวยๆใสๆนะครับนี่ครับ บางๆเลยกองๆเลยครับนี่ครับแก๊ปฝั่งนี้ก็สวยนะครับประตูสวยๆใสๆบางๆครับไฟเลี้ยวไม่มีรอยนะครับ อ๋อมีรอยร้าวนิดหน่อยนะครับตรงนี้ แก้มสวยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างหลักกันนะครับว่าคันนี้คานหน้าตะเข็บจะเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวผมจะสอนการดูรถให้ด้วยนะครับไปเลยครับ ตามมา นี่ครับคันนี้นะครับ มีกุญแจมาให้2ชุดนะครับครบๆนะครับ จากโรงงานครับมีครบทุกอย่างเลยครับกุญแจรีโมท2ตัวนะครับอยู่ครบอ่ะเรามาดูโครงสร้างหลักกันดีกว่าครับนี่ครับ การดูรถดูไม่ใช่เรื่องยากครับแกะยาง ขอบประตูดูนะครับนี่ครับเม็ดอาร์คเราต้องดูเม็ดอาร์คคันนี้ถือว่าเดิมๆเลยครับเม็ดอาร์คสวยมากครับ ไม่มีร่องรอยอะไรนะครับ อ่ะแล้วมาดูซีลประตูหน่อยครับ นี่ครับอีซูดูรอยพับเหล็กครับอีซูจะไม่เหมือนรถยี่ห้ออื่นนะครับมันจะไม่มีซีลนะครับจะเป็นรอยพับเหล็กแบบนี้เลยนะครับนี่ครับเดิมๆจากโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับอีซู นี่ครับสวยๆใสๆครับอ่ะไปดูฝาท้ายกันบ้างนะครับ นี่ครับท้ายนี่ครับอ่ะ ท้ายเดิมๆนะครับไม่มีรอยชนนะครับนี่ครับเดิมๆจากโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับสวยๆใสๆนี่ครับ รอยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับอ่ะด้านนี้บ้างครับ นี่ครับสวยๆสภาพเนียนๆเลยนะครับใสๆเลยนะครับอ่ะเสร็จแล้วมาดูประตูกันบ้างครับฝั่งคนนั่งนะครับประตู นี่ครับดูที่ประตูก่อนนะครับรอยพับเหล็กนี่เดิมๆครับตรงนี้ไม่เคยทำสีนะครับเดิมๆครับซับในนี่เดิมแน่นอนครับ 100% สภาพถือว่าสวยมากครับอ่ะเราดูเม็ดอาร์คที่ประตูหน่อย นี่ครับเม็ดอาร์คแน่นๆครบๆนะครับเดิมๆโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันบ้างครับว่าคันนี้เครื่องยนต์จะเป็นไง นะครับ ดูง่ายๆดูจากหัวรถกันแล้วนี่ครับ รถไม่มีขยับนะครับรถปีเก่าจริงครับแต่สภาพนี่นางฟ้าเลยครับเม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับนี่ครับซีลเดิมโรงงานนะครับแบบนี้ครับฝากระโปรงไม่เคยมีใครไปยุ่งอะไรกับมันเลยครับเดิมๆทุกชิ้นนะครับเอ้ยเดิมๆทั้งฝานะครับนี่ครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับรอยเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆใสๆนะครับนี่ครับ โอ้โหสภาพถือว่า สวยงามมากนะครับนี่ครับดูแผ่นกันความร้อนจากโรงงานเดิมๆนะครับ แทบไม่มีรอยขีดข่วนอะไรนะครับ เจ้าของเขาบอกว่าคันนี้เขาซื้อมาจอดอย่างเดียวครับแทบไม่ใช้จะใช้ตอนขับกลับบ้านอย่างเดียวนะครับตอนแต่ยังขับบ้านตอนช่วงสงกรานต์กับปีใหม่เท่านั้นนี่ครับ ไม่เคยถอดนะครับนี่ครับมาดูรถแก้มรถแก้มเดิมๆสวยๆครับ นี่ครับรถแก้มใสๆเดิมๆครับดูคันหน้าหน่อยครับ คันหน้านี่ครับดูรูกลมสวยใสบางๆเดิมๆนะครับนี่ครับ ไม่เคยทำสีครับดูเพจครับเพจเดิมจากโรงงานนะครับอยู่ครบนะครับคันนี้ โอ้ถือว่าสภาพคันนี้ไม่ธรรมดาจริงครับรถปีเก่าแต่สวยมากครับนี่ครับ หัวน็อตสวยๆนะครับน็อตแก้มไม่มีถอดนะครับซับในดูซับในเลยครับ นี่ครับซับในเดิมๆนะครับ ซุ้มโช้คเดิมๆทุกจุดนะครับ สภาพเครื่องยนต์นี่ถือว่าสวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนดีกว่าครับว่าคันนี้เสียงเครื่องยนต์จะเพราะขนาดไหนนะครับไปเลยครับ นี่ครับ เสียงค่อนข้างที่จะเงียบมากเลยนะครับนี่ครับ แทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเกะกันเลยครับ เครื่องเสียงเพราะนะครับนี่ครับ เสียงใสๆเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ว่าคันนี้ภายในจะสวยเดิมขนาดไหน นี่ครับมาดูภายในครับคันนี้โอ้โหนี่ครับบังแดด ถุงจากโรงงานยังอยู่เลยครับยังไม่เคยถอดเลยครับมีครบสองฝั่งเลยครับนี่ครับคันนี้เรายังไม่ล้างนะครับเดี๋ยวเราทำการล้างทำความสะอาดจะสวยนี่เยอะครับนี่ครับหัวเกียร์ ดูหัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์นี่แทบจะไม่สึกเลยครับ เลขไมล์เพียงแค่ แบบนี้ครับ เพิ่งเนี่ย อ่ะ เลขไมล์เพียงแค่ 118,799 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับคันนี้ถือว่าวิ่งน้อยมากครับไมล์แท้ๆเลยนะครับ แล้วก็อ่ะมาดูเบาะกันนะครับเบาะคนนั่งนี่ครับนี่ครับ สวยๆใสๆครับผ้าไม่มีรอยสึกไม่มีรอยฉีกขาดเลยครับดูครับ เจ้าของเก่านี่ดูแลรักษาอย่างดีครับ คู่มือ book service มีอยู่ครบนะครับอ่ะดูแผงประตูเลยครับ แผงประตูก็ใสๆนะครับ สภาพนี่ดีมากเลยครับ ดูพวงมาลัยครับอ่ะ น้องถ่ายพวงมาลัยหน่อย นี่ครับพวงมาลัยที่สวยเลยนะครับไม่มีรอยสึกหรอเลยนะครับ ยาง หนังตรงนี้ยังดีมากเลยครับมีรอยแค่นิดเดียวตรงนี้แค่นั้น คือคันนี้วิ่งน้อยแน่นอนครับเพราะสภาพเป็นขนาดนี้นี่ครับติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่ครับ GB นี่นะครับ สวยใสนะครับมาดูแผงประตูฝั่งนี้ไหมครับตัวนี้ก็มีกระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้ามีให้ครบๆนะครับเซ็นทรัลล็อกมีทุกอย่างนะครับแผงนี่ครับสวยๆใสๆเดิมๆนะครับ เบาะคนนั่งก็เบาะคนขับก็จะมีเปิดตรงนี้นึงครับเดี๋ยวเราจัดการล้างทำความสะอาดให้ใหม่เลยนะครับ เบาะแคปนะครับนี่เบาะแคปก็สวยๆครับ เบาะแคปก็เดิมๆครับอยู่ครบนะครับ โหสภาพคันนี้ถือว่าสวยใสมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองทดสอบขับกันเลยดีกว่าครับว่าคันนี้ช่วงล่างเครื่องยนต์จะเป็นยังไงอ่ะไปกันเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราลองไปทดสอบการขับขี่กันดูนะครับ นี่ครับสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับโอ้โหเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ ขัดเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่ครับมีช่องเก็บแว่นตาให้ด้วยนะครับ จะเปิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้นะครับไม่ต้องห่วง แอร์เย็นมากเลยนะครับเดี๋ยวลองเข้าเกียร์ดูครับ โอ้คลัตช์นิ่มมากเลยนะครับเกียร์เข้าง่ายครับ พวงมาลัย power เบาๆมือครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นฮิตของอีซูซุในช่วงสมัยก่อนเลยนะครับ รุ่นนี้สมัยก่อนถือว่าเป็นรถที่ราคาดีมากเลยนะครับราคานี่แข็งเลยครับ เพราะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็การดูแลรักษาเนี่ยซ่อมง่ายมากครับ ทนครับทนอึดหายห่วงเลยครับประหยัดน้ำมันอีกต่างหากรุ่นนี้ ตอนนี้ราคาก็เหลือเพียงแค่แสนกว่าบาทเองนะครับ ซื้อไปใช้ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยครับคันนี้ได้รถที่วิ่งน้อยๆแบบนี้ด้วยโอ้โหใช้กันยาวๆเลยครับนี่ครับ เครื่องดีนะครับอัตราเร่งดีครับนี่ครับ พวงมาลัยศูนย์เสริญดีหมดเลยนะครับนี่ครับขับปล่อยมือได้เป็นกิโลครับ แอร์นี่เย็นฉ่ำเลยนะครับลดหน่อยเย็นเกิน โอ้อัตราเร่งก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ เกียร์ลื่นนะครับเข้าง่ายนะครับ ช่วงล่างก็ เกาะถนนดีนะครับนุ่มนวลนะครับไม่แข็งกระด้างนะครับไม่โยนไม่อะไรนะครับถือว่า โอเคเลยนะครับ ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรนะครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถสภาพสวยมากครับปีเก่าจริงปี 2006 แต่สภาพนี่ ไม่แพ้รถปีใหม่เลยครับเพราะว่าเจ้าของใช้น้อยครับ แต่เราจะ เน้นแต่รถที่วิ่งน้อยๆที่จะมาขายนะครับ สภาพนี่หายห่วงแน่นอนครับ นี่ครับเกียร์ก็นุ่มนวลมากนะครับทั้งเกียร์ทั้งคานี่เหมือนรถใหม่เลยครับสภาพ นี่ครับช่วงล่างดีมากครับ นิ่มเลยครับ เบรกก็ดีนะครับ เบรกถือว่าโอ้โหเบรกเต็มปึกเลยนะครับกดนิดเดียว เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นก่อนนะครับ อัตราเร่งดีมากเลยนะครับคันนี้ ควันไม่มีเลยครับควันดำไม่มีด้วยนะครับคันนี้ เครื่องเดิมๆครับไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับ เจ้าของนี่ใช้มือเดียวเลยครับ จอดซะเป็นส่วนใหญ่ครับปีหนึ่งขับสักประมาณ 2-3 ครั้งครับ เจ้าของบอกว่าใช้แต่มอเตอร์ไซค์ครับรถยนต์นี่ ไม่ค่อยใช้ซื้อมาจอด การเก็บเสียงภายนอกภายในก็รู้สึกว่าเก็บเสียงค่อนข้างดีนะครับเสียงภายนอกรบกวนเข้ามาน้อยมากเลยนะครับคันนี้ ถ้าจะมาเต็นท์เรามาดูรถนะครับก็มาได้ครับเต็นท์เราอยู่ถนนเอกชัยนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลเอกชัยเลยนะครับ เนี่ยครับ มาจากพระราม 2หรือมาจากกาญจนาก็วิ่งเส้นเอกชัยตรงมาสุดทางเลยครับ ก็จะเจอโรงพยาบาลเอกชัยครับเมื่อเห็นโรงพยาบาลเอกชัยเสร็จปุ๊บก็ชิดขวายูเทิร์นก็ถึงเต็นท์เราเลยนะครับ เต็นท์เราก็จะอยู่ข้างๆธนาคารกสิกรด้วยนะครับนี่ครับพอเจอโรงพยาบาลปุ๊บนะครับเราก็ชิดขวา ยูเทิร์นได้เลยครับ ยูเทิร์นปุ๊บก็เจอเต็นท์เราปั๊บเลยครับ ยังมีรถสวยๆให้ท่านเลือกชมอีกหลายคันนะครับ เต็นท์เราเน้นรถสวยครับ วิ่งน้อยครับ มาดูรับรองไม่ผิดหวังครับ นี่ครับพอยูเทิร์นเสร็จปุ๊บก็เจอเต็นท์เราปั๊บเลยครับมาไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันนะครับว่าคันนี้ราคาจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ครับสำหรับราคาของ Isuzu คันนี้นะครับเราตั้งราคาไว้เพียงแค่ 195,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่ราคา 195,000 บาทเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บงานให้ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องล้างภายในขัดสีสีตรงไหนมีตำหนิเราก็จะเก็บงานให้นะครับรับรองครับเอาไปคันนี้สภาพสวยมากครับ1 ใน 100แน่นอนครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับเราจะมีทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืน